สวัสดีค่ะ พ้อกันตอนเย็นๆค่ะเมื่อนี้ มาตามสัญญาค่ะ ลับเกาหลีสามงวดติดค่ะ งวดที่แล้วกับเขาเนาะค่ะ เขาจะว่าเขาแปดตัวเดียวเนาะค่ะส่วนจับคู่ เพิ่นบ่ได้จับให้งวดมาหันเพราะว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นจับบ่ได้เพิ่นก็เลยว่าจังได้เลขก็มีแปดอย่างแท้แน่นอนเพิ่นก็เลยให้วิ่งแปดตัวเดียวนะคะ งวดที่แล้วเนาะก็ออกบนออกเจ็ดแปดเนาะค่ะ งวดแรกเพิ่นให้มากก็คือเป็นเลขสามตัวสามห้าแปดออกข้างล่างตัวตัดค่ะ เมื่อนี้กับบลอซาเสี้ยนหน่อยนัดไป เอฟ ซี ไปแล้วก็ต้องตามให้เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นใส่มาตัวใดเนาะสิถืออกถือใจ เอฟ ซี บอสิอยู่ในใจของ เอฟ ซี บอสำหรับลับเกาหลี แต่เพิ่นคิดว่าต้องถืออีกเด้เพราะว่าคันเพิ่นได้ถือแล้วนี่เพิ่นจะถือต่อๆกันเพิ่นวาจั่งซี่เนาะค่ะอ่ะบัดนี้เฮาก็สิเข้าไปหาภรรยาเพิ่นตัวจริงเพิ่นนั่นเพิ่นอยู่เกาหลีค่ะ เพิ่นโทรมาบอกเนาะเฮาก็ไปถามเพิ่นก็ได้ดอกถามเมียเพิ่นเพิ่นจังได๋เพิ่นก็ต้องโทรมาบอกกันอย่างแท้แน่นอนล่ะเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเจ้าหน่อยก็มาถามเพิ่นแบบนี้นะคะอ่ะไปกันเลยจ้าหวัดดีค่ะ
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
เป็นไดก็ลับเกาหลีมาแล้วบ่เนาะ
มาแล้ว
มาแล้วติ
อ่า
งวดวังหันนี่เพิ่นให้แต่แปดมานี่เนาะ
อ่าแม่น
ให้แปดมาตัวเดียว
เพิ่นให้วิ่งแปด
ให้วิ่งแปดกับเขาบนอยู่ตัวเนาะ
อืม
เขาบนเต็มเต็ม
อืม
งวดก่อนหันจังค่อยจังเพิ่นให้มานะ
อืม
สามห้าแปดออกห้าแปดเนาะ
อืม อืม
งวดนี้ก็คือเป็นงวดที่
วันที่สาม
ค่ะ งวดที่สามเนาะ
อ่า
ค่ะบัดนี้ก็เพิ่นได้มาแบบใดเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนี่ยตัวเลขนะ
โอ้ยอั่นเพิ่นอั่นได้แบบฝันแหม
เพิ่นเพิ่นฝัน
มีแต่ฝันเอาล่ะ
โอ้ยคือแม่ฝันได้ดีแต่ฝันแม่นคักเนาะอยู่พุ่น
เป็นคนฝันแม่นบ่ฮะ
เป็นคนฝันแม่นตัวแต่เนาะ
ย้านแม่นอยู่ถ้ามันถ้าอันอันถ้ามันออกมามันก็ฝันแม่นแหล้ว <laughs> แต่ตรงๆเลยแหล้ว
มันถือโลดติ
เสียดายอั่นบ่ได้ซื้อหนักๆ <laughs> เสิร์ฟๆฮะ
เอาบัดนี้งวดนี้เพิ่นฝันวางไหนงวดนี้
งวดนี้บ่
แม่น
เพิ่นก็ฝันเห็นอันเป็นโตนั่นแหละบ่อันเห็นเป็นตัวเลขนั่นแหละเจ็ดห้าสองว่าซั่นเพิ่นตีมาให้แต่อันบ่อยากสอไปหลายว่าฝันแบบใดแต่ว่าเพิ่นตีเป็นโตมาให้เลย
ฝันเป็นตัวตีเป็นตัวมาให้เฮาก็เอาโลดติ
อา อาเราก็เอาโลดเพิ่นก็ว่ามันมันก็ตนอันตีใส่จั่งซี้ล่ะมาจั่งซี้ล่ะว่าซั้นเราก็ไปไปอั่นว่ามันบ่แม่นจั่งซั้นจั่งซี้เราก็บ่ว่าล่ะเนาะ
เฮาก็บ่ขัดเพิ่นล่ะเนาะ
เออเราก็บ่ขัดเพิ่นเพิ่นตีเป็นโตมาให้โลดเจ็ดห้าสองว่าซั้นเพิ่นว่า
เจ็ดห้าสอง
ให้วันเออวันนี่ล่ะมั่นใจว่าซั้นเพิ่นว่า
งวดนี้
เราก็เว้าตามนำเพิ่นบอกล่ะเนาะ
ก็เว้าตามเพิ่นบอกตัวของเฮาบ่แม่นผู้ฝันเนาะ
เออ <laughs> เนาะ
อา
เราบ่ได้แม่นคนฝันเนาะ
อาเฮาก็เอาตามเพิ่นตัวเนาะ
อา โอ้ย
คันแม่นอันนี้โทรถามเพิ่นโดยตรงก็ยังได้อยู่นี่เนาะ
อาอา
แต่ว่าหันบ่มีโทรศัพท์ต่อสายดอก
เออบ่
ฟังจาก
พี่เป็น
อืม
คำต่อโลดก็ได้ดอก
คนบ้านนอก
อืม
ลาใครก็ไม่
อืม ไปแล้วดิบาดนี่
อืม
เว้าเรื่องเลขเกาหลีเนาะ
อืม
งวดนี้เพิ่นให้มาสามตัวเพิ่นให้มาตั้งแต่มื้อใด
เพิ่นให้มาเมื่อวาน
ให้มาเมื่อวานหกกับฝันนี่เนาะ
เออของก็ฝันล่ะ ใกล้อันมันใกล้มื้อมันอั่นค่อยได้บ่เอาไว้แต่โดนดิ ค่อยค่อยตัวบ่นอนมื้อนี้มื้อมื้ออื่นเลขออกแล้วก็ฝันโลด
ใกล้มื้อ จังซั่นนี่แฮงแม่นแต่เก่าอืมก่อนก่อนมื้อเลขออกน่ะมันสิแม่น
<laughs> แฮ่งแม่นเนาะ มันเพิ่นสิย้ำมาอีกตัวเก่าบ่
ก็จังว่าล่ะเฮาถ้าฟัง
<laughs> เออ
ความฝันเพิ่นใกล้ๆมื้อเพิ่นสิย้ำมาบ่ซั่นเดะ
แม่น ถ้าย้ำโทรมาว่าโอ้ยยังตัวเก่าอยู่เด้อว่าจั่งซี้บ่แม่นเลขล็อกเลขหยังเดะเลขความฝัน
ก็หั้นล่ะ
สร้างฝันแม่นโพดบ่
จักอิหยังเนาะไปอยู่หั้นค่อยฝันแม่นปานนั้น
อืมแต่ว่าพออัน อันแบบว่าเพิ่นอยากอั่นให้ฝันแม่นๆอยากให้ตรงๆนะแต่ว่าคนก็ มันก็ สับไปสับมาเอาล่ะวะ สับเอาล่ะเนาะ
หมายว่าตามมันถูกภายในสองตัวก็
เออภายในสองตัวนั่นโอ้ย
ก็เอาแล้ว
มีปานตาเห็นพู้นแหล้ว
แต่ว่าก็ถือว่าแม่นอยู่ดิให้มานี่ถูกซุงวดแหม
แม่น
อาถูกซุงวด
<laughs> แม่นบ่มีตัวใดก็ตัวหนึ่งมีเข้ามาเลย
แม่น ต้องมีมาโลด
เออมีมาเลยแหม
แต่ว่างวดนี้เลขวิ่งเพิ่นให้ตัวใดหึ
ฮะ
เลขวิ่งตัวเดียวเพิ่น
เลขวิ่งตัวเดียวบ่
แม่น
เพิ่นว่าสี่นั่นแหล้ว
เพิ่นว่าสี่บ่งวดนี้
อือ
น่ะมันก็บ่ไปเข้ากับชุดสามตัว
ฮะ บ่มันอาจก็จัน หาอันเจ็ดหาสองมันบ่
แม่น
ให้วิ่งกับวิ่งกันหาวิ่งสี่นี่ล่ะมันเพิ่นเพิ่นอัน แบบว่าเอาอันให้มันสูสีนะมีหามีสี่อิหยังสินะ
เออ เอาขึ้นเอาลงจั่งซี้บ่
อืมเอาขึ้นเอาลงซั่นแหละ แต่ว่ามันก็มั่นใจเพิ่นของเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
อืมมั่นใจชุดสามตัวนี่ล่ะติ
อืมชุดสามตัวนั่นล่ะ
แต่ว่าอั่นวิ่งนั่นติบัดนี้วิ่งมันไปวิ่งสี่บัดนี้
อืม อืม
ก็บ่แน่หรอกว่ามันอาจจะออกล่างก็ได้เดะเนาะเลขสี่
เออแม่นแม่น
แต่ว่าความฝันเพิ่นเห็นเป็นตัวนี่ก็คือ
เออมันได้สามตัวนั่นล่ะ
เจ็ดห้าสอง
เออ
อันอันความฝันเห็นเป็นตัวนะ
นั่นล่ะ เออความฝันเห็นเป็นตัวน่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่เพิ่นมักนี่ก็คือสี่
เออคือเพิ่นเออเพิ่นสี่น่ะ
อืมสี่ตัวเดียวห้วยสิ
เออสี่นั่นแหล้ว
สิบ่แม่นสี่เจ็ดซะบ่น้อบัดนี้
จังมันตัว <laughs> เออเต
สี่เจ็ดล่าง อืม หั่นล่ะ
<laughs> หาช่องบนไปจันบ่
หั่นล่ะตามมาหลายงวดแล้วเดะสี่เจ็ดล่างนี่
เออ เออนั่นแหล้ว
หั่นล่ะบ่แน่ดอกว่ามัน
เนาะ
อาจออกได้
เป็นไปได้
ค่ะทุกอย่างเป็นไปได้
หมดอืม แปดสิบพุ่นละ
หั่นล่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้ว เก็บมันฮอดร้อยพุ่นแล้ว
เพิ่นให้มาชุดสามตัวชุดเดียว
อืม ให้มาสามตัวสุดเดียว
ส่วนอัน
เลขบ่มีหลายดิ
หลาเลขมีซ้ำนี่
มีแต่เท่านี้หนึ่ง
สามตัวนี่แต่ว่ามันก็มา
อืม
แปลกว่าให้วิ่งซีนี่แหละเพิ่นโตเพิ่นนี่คือสิมักซีเนาะ
อ่า เอออันนั้นเพิ่นเก่งสินะ
เพิ่นเก่งเออคือเป็นเลขเก่งของเพิ่น
อ่าเพิ่นเก่ง สูตรเออเป็นเก่งนะถ้าเป็นเลขอันเออถ้าเป็นเลขอันฟันน่ะก็คือนั่นแหละสามตัวนั่นแหละ
คิดว่ามีซี
เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสองให้ตัดเลนเนาะ
เจ็ดห้าห้าเจ็ด ห้าสองสองห้า
โอ้จดไว้ก่อน
เจ็ดสองสองเจ็ดบ่
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
อ่า
จดตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนคันเฮาเว้าซื่อๆเพิ่นก็อาจสิบ่เข้าใจ
อ่า บ่แซ่ติ
แม่น
บ่ฟังบ่เข้าใจเนาะ
เนาะหั่นล่ะ
อืม
เขียนไว้ก่อน
เออ ต้องเลยเขียน
เขียนตัว
เออ เขียนแล้วก็ไปนอนฝัน <laughs> ให้ฝันตรงกันฝันแม่นๆ
เลขลับเกาหลีสิบหก
อืม ตุลา
ตุลาสองห้าหกแปด
อืม
แต่ส่วนตัวเพิ่มเนาะใกล้มือเพิ่นก็อาจจะมีแถมมาคันเพิ่นฝันเด้อ
อืม อืม อืม
คันเพิ่นบ่ฝันกะ
ตอนนี้เป็น
กะสิมีซ้ำนี่
อ่าไม่ตำหนิ
ลับเกาหลี
อ่า
เกาหลี เจ็ดห้าสองเม็ดเดียว
อืม
เจ็ดห้าสอง
เลขบ่หลายตัวเด้เนาะ
ส่วนตัว เลขหางเดียวเนาะ
อืมเลขสามตัวนึงโอ้ถ้ามันตรงตรงนี่เปี้ยๆนี่โอ้
ได้ อืม
ฟันแม่นระดับเซียนเทพพุ่นแล้ว
ห่วย บ่เข้าตัวหนึ่งมันก็สิเข้าตัวหนึ่งอยู่ตัวจั่งสิ
อืม ในสามนี่ติแล้วแต่ผู้สิมักเนาะวิ่งผู้มักก็วิ่งหาวิ่งสองวิ่งหยังไปจั่งซี้เนาะ
แม่น ตัดมันก็จะได้สามตัวดิ
อืม ฮะ
มันจะเป็นสี่คันตัด
อ่า
จะได้สามตัวภายในในสุดสามตัวนี่
อ่าสุดสามตัวนั่นบ่
มันจะได้สามหาง
อ่า
ตัว
อ่าเพิ่นก็สิ
คันถืองวดนี่นี่โอ้ยรับเกาหลีนี่ ดังเลยล่ะ
คักเนี่ย
เพราะว่าเพิ่นมาถือมาแล้วสองงวดแล้วเนาะ
อืม
สองสามสองล่ะ
สองต่อแปดอัน
ถือสองงวดแล้ว
อ่า
งวดนี้คือเป็นงวดที่สาม
สามห้าแปด วันนั้นก็วิ่งแปด
อืม มันว่าหันให้วิ่งแปดเข่าเต็มเต็ม งวดนั่นเข่าสองตัวตัด
อืมเขาสงตัวตัด
งวดแรกมาบอกจังไรกับบ่เสีย
<laughs>
บอกสู่คนฟัง
อ่าคนก็บ่เชื่อ
นั่นล่ะบาทนี้เฮาตามมันจะเป็นจังไดบูบาท
อืม <laughs> ก็ลองตามเบิ่ง อันอันแม่นก็แปลว่าโชค
อ่าเว้าไปเว้ามาอีหยังหั่นคือได้หลายนาทีแล้วอ้าวบัดนี้เบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อเตรียมแคปหน้าจอ ค่ะ เตรียมแคปหน้าจอไว้ เลขลับเกาหลีงวดประจำที่สิบหกตุลาสองห้าหกแปด ฟันหางเดียวเจ็ดห้าสองค่ะ แล้วก็ชุดตัดอยู่ในนี้ ปกติแล้วเพิ่นก็สิให้จังซี่ล่ะให้เม็ดเดียวเลยบ่เขาตัวหนึ่งกับเขาตัวหนึ่งล่ะบ่เขาชุดหนึ่งกับชุดหนึ่งอยู่ในชุดสามตัวเนาะค่ะอ้าวไม่ผิดหวังสำหรับลับเกาหลี แล้วก็รอฟังโค้งสุดท้ายว่าเพิ่นสิย้ำตัวใดมาอีกเนาะค่ะอ่ะชัดเจนเนาะตัวเลขก็ได้ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ